สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมิตรสหายผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่วงเวลาดีๆ กับรายการชีวิตสติกันอีกครั้งครับ วันนี้ผมมีคำถามง่ายๆ แต่ชวนให้คิดหนักมาฝากกัน เคยสังเกตไหมครับ เวลาเราล้มตัวลงนอน ร่างกายมันนิ่งเหมือนขอนไม้ ลมหายใจแผ่วเบา หูไม่ได้ยิน ตาไม่ได้เห็น แต่ทำไมตัวเราข้างในมันถึงไม่ยอมหลับไปด้วย บางคืนร่างกายพักผ่อนอยู่บนเตียงนุ่มๆ แท้ๆ แต่ใจกลับวิ่งวุ่นไปทั่วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ ตื่นเช้ามาแทนที่จะสดชื่น กลับเพลียร่างแทบแตก เหมือนเมื่อคืนไม่ได้นอน หรือเหมือนเพิ่งไปแบกหาม ไปรบราฆ่าฟันกับใครมาอย่างนั้นแหละ ใครเป็นแบบนี้บ้างครับ เรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ของคนวัยทำงานไปจนถึงวัยเกษียณเลยนะ หลายคนกลัวการนอนหลับ เพราะกลัวฝันร้าย กลัวความฟุ้งซ่าน หรือบางคนก็สงสัยลึกไปกว่านั้นว่า เอ พอเราหลับแล้ว จิตเรามันออกจากร่างไปเที่ยวเล่น หรือมันดับหายไปไหนกันแน่ ถ้าวันนี้คุณเข้าใจกลไกของธรรมชาติข้อนี้ คุณจะเลิกกลัวความมืด คุณจะเลิกกังวลกับความฝัน และที่สำคัญ คุณจะรู้วิธีวางใจให้นอนหลับได้สนิท ตื่นมาเต็มตาแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เดี๋ยวลองมาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ เรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้เป็นเรื่องของครูเหลี่ยม แกเป็นข้าราชการครูเกษียณอายุอยู่แถวแถวภาคกลางนี่แหละครับ สมัยหนุ่มๆ จนถึงก่อนเกษียณเนี่ย ครูเหลี่ยมแกขึ้นชื่อลือชาเรื่องความดุ เป็นครูฝ่ายปกครองที่แค่กระแอม เด็กนักเรียนก็วงแตกฮือ วิ่งหนีกันป่าราบ แกถือไม้เรียวเดินตรวจโรงเรียนทั้งวัน ใครผมยาว ใครเสื้อหลุดลุ่ย โดนแกจัดการเรียบ แกทุ่มเทกับงานมาก เรียกว่าชีวิตจิตใจของแกคือโรงเรียน คือกฎระเบียบ ทีนี้พอถึงวันเกษียณอายุ แกต้องถอดหัวโขน ถอดชุดกากีออกมานั่งอยู่บ้านเฉยๆ แรกๆก็ดูเหมือนจะสบายดีนะ ได้รดน้ำต้นไม้ ได้เลี้ยงหลาน แต่พอนานวันเข้า ความเงียบเหงามันเริ่มเกาะกินใจ กลางวันแกก็นั่งซึมๆ มองดูรั้วบ้าน แต่พอตกกลางคืนนี่สิ มันกลายเป็นหนังคนละม้วนเลย ทันทีที่หัวถึงหมอน ครูเหลี่ยมแกจะฝันเป็นตุเป็นตะแทบทุกคืน แกฝันว่าแกยังใส่ชุดกากี ถือไม้เรียววิ่งไล่กวดเด็กนักเรียนเกเรที่โดดเรียนข้ามกำแพง ในฝันนั้นแกเหนื่อยมาก วิ่งจนหอบแหกๆ ตะโกนด่าเด็กจนคอแห้งผาก บางคืนก็ฝันว่าผอเรียกไปดุเรื่องทำเอกสารไม่ทัน แกก็เถียงคอเป็นเอ็น ใจเต้นโครมครามด้วยความโมโห หนักเข้าหนักเข้า แกละเมอออกมาตะโกนสั่งทำโทษนักเรียนกลางดึก จนเมียแกสะดุ้งตื่น พอเช้ามาครูเหลี่ยมแกนั่งหมดสภาพอยู่ข้างเตียง บ่นกับเมียว่า แม่ เมื่อคืนฉันไม่ได้นอนเลย สงสัยวิญญาณฉันมันคงห่วงโรงเรียน มันเลยถอดจิตออกจากร่างกลับไปที่โรงเรียนเดิมแน่ๆ ฉันเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยกว่าตอนทำงานจริงๆซะอีก แกปักใจเชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับ เชื่อว่าจิตแกมันหนีออกจากร่างไปทำงานต่อ เพราะภาพในฝันมันชัดเหลือเกิน ชัดจนแกแยกไม่ออกว่าอันไหนจริง อันไหนฝัน จนร่างกายแกเริ่มทรุดโทรม ผอมแห้งแรงน้อย เพราะกลางคืนไม่ได้พักผ่อนจริงๆจังๆสักที ลองถามใจตัวเองดูนะครับท่านผู้ฟัง มีใครเป็นเหมือนครูเหลี่ยมบ้างไหม ตัวปลดเกษียณแล้ว แต่งานยังตามไปหลอกหลอน หรือบางคนเลิกกับแฟนไปเป็นสิบปีแล้ว แต่ในฝันยังทะเลาะกับเขาหน้าดำคร่ำเครียดอยู่เลย สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง จิตมันเดินทางไปหาคนเหล่านั้นจริงๆ หรือมันเกิดจากอะไรกันแน่ เดี๋ยวเรามาไขปริศนานี้กันต่อในส่วนถัดไปครับ ความจริงแล้ว จิตของครูเหลี่ยม แกไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศกลับไปที่โรงเรียนหรอกครับ และจิตของพวกเราเวลาหลับก็ไม่ได้หนีไปเที่ยวที่ไหนไกลเลย สิ่งที่เกิดขึ้นกับครูเหลี่ยม และเกิดขึ้นกับเราทุกคน มันคือกลไกธรรมชาติของจิต หรือภาษาพระท่านเรียกว่า มโน นี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะ เวลาเราหลับ ตาเราปิด หูเราไม่ได้ยิน เหมือนประตูหน้าต่างบ้านปิดหมดแล้ว แต่เจ้าของบ้านหรือตัวจิตเนี่ย มันยังไม่หลับ มันยังตื่นอยู่ ทีนี้พอมันไม่มีอะไรดูข้างนอก มันก็เลยไปรื้อค้นข้าวของในบ้านมาดูเล่น ข้าวของพวกนี้แหละครับ ที่เรียกว่า สัญญา หรือความจำได้หมายรู้ ครูเหลี่ยมแกทำงานมาทั้งชีวิต ความจำเรื่องไม้เรียว เรื่องเด็กดื้อ เรื่องกฎระเบียบ มันฝังแน่นอยู่ในสัญญา เหมือนไฟล์เอกสารเก่าๆ ที่เก็บไว้เต็มตู้ พอจิตมันว่าง มันก็ไปดึงแฟ้มพวกนี้ออกมาเปิดดู ผสมโรงกับสังขาร คือการปรุงแต่ง นี่แหละครับ ตัวการสำคัญ ธรรมะท่านบอกว่า ความฝันมันเกิดจากการประจวบกันของสามอย่าง คือ จิตที่เข้าไปรู้ ไปเจอกับความจำเดิม สัญญา แล้วก็เกิดความรู้สึก เวทนา พอสามอย่างนี้เจอกัน ปรุงแต่งกันเข้า ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราว เป็นละครฉากใหญ่ ที่เราเรียกว่า ความฝัน บางทีฝันดี ก็เพราะจิตมันไปดึงเอาความจำดีๆ มาปรุงแต่งให้เพลิดเพลิน บางทีฝันร้าย ก็เพราะมันไปดึงเอาความกังวล ความกลัว ความโกรธ ที่ตกค้างอยู่ในใจออกมาปรุงแต่ง อย่างครูเหลี่ยม แกมีความยึดติด มีความห่วงโรงเรียนเป็นทุนเดิม จิตมันก็เลยปรุงรสเป็นความเหนื่อย ความเครียด เป็นโทสะ เป็นความหวาดหวั่น แม้แต่ตอนนอน ร่างกายพัก แต่จิตมันยังทำงานหนัก เพราะมันยังยึดข้อมูลเก่าๆเอาไว้นั่นเอง ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยครับ จิตไม่ได้ไปไหน มันวนเวียนอยู่กับของเก่าที่เราสะสมไว้ในใจนั่นแหละครับ ถ้ากลางวันเราสะสมขยะไว้เยอะ กลางคืนเราก็นอนกอดขยะเหล่านั้นฝันไป แต่ถ้าเราเคลียร์ใจให้สะอาด การนอนหลับก็จะเป็นการพักผ่อนอย่างแท้จริง เมื่อรู้แบบนี้แล้ว เราจะปล่อยให้จิตมันรื้อของเก่ามาหลอกหลอนเราอยู่ทำไม จริงไหมครับ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาทำความสะอาดบ้าน หรือทำความสะอาดใจก่อนนอนกันสักหน่อย ตอนนี้ผมอยากชวนให้ทุกคนลองวางภาระในมือลงก่อน เรื่องงานที่ค้างคา เรื่องลูกหลาน เรื่องหนี้สิน วางมันกองไว้ข้างๆตัวก่อนนะครับ ขยับท่านั่งท่าทางให้สบายที่สุด ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าผาก หายใจเข้าลึกๆ ให้ลมเย็นๆ ผ่านเข้าไปฟอกปอด หายใจออกยาวๆ ไล่ความขุ่นมัวออกไป ในทางพระพุทธศาสนา ท่านมีอุบายวิธีช่วยให้จิตสงบ ระงับฝันร้าย ด้วยการสวดมนต์และแผ่เมตตาครับ มีบทสวดบทหนึ่งที่โบราณอาจารย์ท่านใช้สวดเพื่อแก้ฝันร้าย หรือลางร้ายต่างๆ ให้กลายเป็นดี ชื่อว่าคาถายันทุน หรืออภัยปริตร ใครที่มักสะดุ้งตื่นกลางดึก ลองพนมมือแล้วน้อมใจฟังสั้นๆ หรือท่องตามในใจไปพร้อมกันนะครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทุนนิมิตตัง อวะมังคลัญจะ โยจามนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปักขะโห ทุสสุปินัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ความหมายโดยย่อคือ ขอลางร้าย สิ่งอัปมงคล เสียงนกที่ไม่ชอบใจ เคราะห์หามยามร้าย และฝันร้ายทั้งหลาย จงพินาศไปสิ้น ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ หลังจากสวดแล้ว เคล็ดลับสำคัญก่อนหลับตาลงจริงๆ คือการทำสตินำนอนครับ อย่าปล่อยให้หัวถึงหมอนแล้วคิดเรื่องพรุ่งนี้ แต่ให้เอาความรู้สึกทั้งหมดมาจับอยู่ที่ลมหายใจ หรือท่องคำว่าพุทโธเบาๆ จับความรู้สึกของการหายใจเข้า หายใจออก ให้จิตมันมีงานทำแค่อย่างเดียว คืองานดูลมหายใจ ถ้าเผลอไปคิดเรื่องงาน ให้รีบรู้ทันแล้วดึงกลับมาที่ลมหายใจ ถ้าเผลอไปคิดเรื่องอดีต ให้รีบรู้ทันแล้วดึงกลับมา ทำแบบนี้ซ้ำๆ เหมือนเรากำลังไกวเปลให้จิตนอน จิตมันจะค่อยๆสงบลง สัญญาความจำเก่าๆ จะถูกตัดวงจรไม่ให้เข้ามารบกวน แล้วเราจะหลับลึก หลับสบาย โดยที่จิตไม่ฟุ้งซ่านออกไปปรุงแต่งฝันร้ายอีกเลย ทีนี้ท่านผู้ฟังลองตรองดูนะครับ ถ้าเราอยากจะฝันดี อยากจะหลับสบาย โดยที่จิตไม่ไปวิ่งวุ่นวาย มันแก้ที่ตอนก่อนนอนอย่างเดียวอาจจะไม่พอ มันต้องตามไปแก้ที่ตอนตื่นด้วยครับ ทำไมน่ะเหรอครับ ก็เพราะจิตมันซื่อสัตย์ครับ กลางวันเราป้อนอะไรให้มันกินเข้าไป กลางคืนมันก็คายของพวกนั้นออกมาปรุงแต่งต่อ ถ้าทั้งวันเรามัวแต่จับผิดคนอื่น นั่งด่าข่าวการเมืองที่เครียดๆ นินทาเจ้านาย หรืออิจฉาเพื่อนบ้าน จิตมันก็บันทึกความร้อนรุ่มพวกนี้เก็บใส่ลิ้นชักไว้ พอตกกลางคืน ร่างกายเราเผลอหลับปุ๊บ จิตมันก็แอบเปิดลิ้นชักเอาของร้อนพวกนี้ออกมาเผาใจเรา กลายเป็นฝันร้าย กลายเป็นความกระวนกระวาย ลองถามตัวเองดูสิครับ วันนี้ตั้งแต่ลืมตาตื่นเช้ามา เราเก็บขยะเข้าใจไปกี่เรื่องแล้ว แล้วเราได้เก็บดอกไม้แห่งความดี ความเมตตาเข้าใจไปบ้างหรือยัง คนโบราณ ปู่ย่าตายายเขาถึงสอนลูกหลานนักหนาว่าให้รักษาศีล ทำไมต้องรักษาศีล ก็เพราะศีลคือเกราะกันกระแทกชั้นดีครับ ถ้าวันไหนเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ไม่ได้ไปโกงใคร ไม่ได้พูดร้ายใส่ใคร ใจมันก็ไม่มีชนักปักหลัง มันไม่มีความหวาดระแวง จะนอนหัวคันนา หรือนอนบนฟูกทองคำก็นอนหลับสนิทเหมือนกัน เพราะใจมันโล่งเหมือนเด็กทารกที่ไม่เคยสร้างศัตรู แต่ถ้าเราไปทำไม่ดีมา ต่อให้กินยานอนหลับ ใจมันก็ยังสะดุ้งผวา เพราะลึกๆ มันกลัวภัยที่จะตามมาถึงตัว ดังนั้น ถ้าอยากรู้ว่าคืนนี้หลับแล้วจิตจะไปสู่ที่ไหน ไม่ต้องไปถามหมอดูหรอกครับ ให้ดูการกระทำของเราในปัจจุบันขณะนี่แหละครับ เป็นเข็มทิศบอกทางที่ดีที่สุด ถ้ากลางวันทำเหตุไว้ดี กลางคืนผลมันก็ต้องดีเป็นธรรมดา มาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจจะแย้งในใจว่า แหม ก็เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว เรื่องเครียดๆมันมีอยู่จริง จะให้ทำยังไง ลืมลืมมันไปได้หรือ คำตอบคือ เราต้องรู้จักซ้อมตายก่อนนอนครับ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งตกใจไป การซ้อมตายในที่นี้ไม่ได้ให้ไปนอนในโลงศพนะ แต่หมายถึงการซ้อมวางทุกอย่างคืนให้โลกเข้าไปชั่วคราว ลองคิดดูเล่นๆนะครับ เวลาเราหลับลึกไปจริงๆ ทรัพย์สมบัติที่หามาแทบตาย เอาไปใช้ในฝันได้ไหม ตำแหน่งหน้าที่การงาน ผู้อำนวยการ หัวหน้างาน เอาเข้าไปแบ่งในฝันได้ไหม แม้แต่ร่างกายที่นอนแผ่อยู่บนเตียงเนี่ย เราสั่งให้มันไม่ปวดหลัง สั่งให้มันไม่กรน เรายังสั่งไม่ได้เลย จริงไหมครับ ในเมื่อตอนหลับเราเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้สักอย่าง แล้วเราจะแบกความทุกข์ แบกความแค้น แบกหน้าตาทางสังคม แบกคำนินทาของคนอื่น เข้าไปในห้องนอนด้วยทำไม แบกไปก็หนักเปล่าๆ แถมทำให้จิตมันหนักอึ้ง จนดิ่งลงไปสู่ฝันร้ายอีก เคล็ดลับคือ ก่อนจะล้มตัวลงนอนคืนนี้ ให้สมมุติว่าเรากำลังจะเดินทางไกล โดยห้ามพกสัมภาระไปด้วย เสื้อผ้าทางใจที่ใส่มาทั้งวัน มันเปื้อนฝุ่น เปื้อนคำด่า เปื้อนความน้อยใจ ให้ถอดมันทิ้งกองไว้หน้าประตูห้องนอนให้หมด บอกตัวเองว่า ใครจะดีจะชั่ว ช่างเขา ปัญหาจะหนักแค่ไหน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ตอนนี้เวลานี้ฉันขอคืนทุกอย่างให้โลก สำคัญที่สุดคือการให้อภัยครับ ให้อภัยทุกคนที่ทำให้เราขุ่นเคืองในวันนี้ ไม่ใช่เพื่อเขาหรอกนะ แต่เพื่อตัวเราเองนี่แหละ จะได้ไม่ต้องลากโซ่ตรวนที่ผูกติดกับเขาไปนอนด้วย อโหสิกรรมให้หมด แล้วบอกกับใจตัวเองว่า จบแล้ว วันนี้จบลงแล้ว ถ้าท่านทำแบบนี้ได้ จิตมันจะเบาเหมือนขนนก พอจิตเบา มันก็ลอยตัวอยู่เหนือความวุ่นวาย มันจะไม่หนีเตลิดไปที่ไหนไกลหรอกครับ มันจะพักผ่อนอย่างสงบสุข อยู่กับความว่าง อยู่กับความสบาย ตื่นมาหน้าตาก็จะผ่องใส เพราะไม่ได้แบกโลกไว้ทั้งคืนนั่นเอง แล้วท่านเคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าคืนไหนเราหลับสนิท หลับลึกแบบไม่ฝันเลย มืดสนิทเหมือนปิดสวิตช์ทีวี ตอนนั้นจิตของเรามันไปมุดหัวอยู่ที่ไหน มันดับสูญไปเลยหรือเปล่า หรือว่ามันลอยเคว้งคว้างอยู่ในความว่างเปล่า คำตอบมันน่าอัศจรรย์ใจครับ ความจริงแล้วเวลาที่เราหลับสนิท ไม่ฝัน ไม่รับรู้อะไรเลย นั่นแหละคือช่วงเวลาที่จิตมันกลับบ้านครับ บ้านในที่นี้ไม่ใช่บ้านเลขที่ ไม่ใช่ห้องนอน แต่ในทางธรรมะท่านเรียกว่าภวังค์หรือภวังคจิต พูดให้เข้าใจง่ายๆ ภาษาชาวบ้านก็คือ จิตดั้งเดิม หรือพื้นจิตของเรานั่นเองครับ ลองนึกภาพเต่าดูนะ เวลาเต่ามันเดินต้วมเตี้ยมหากิน หัวมันก็โผล่ ขามันก็โผล่ออกมาดิ้นรนข้างนอก เปรียบเหมือนตอนเราตื่น หรือตอนเราฝัน ที่จิตมันวิ่งออกไปรับรู้เรื่องราวต่างๆ ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แต่พอเต่ามันจะนอนพัก หรือมันเจอภัยอันตราย มันจะทำยังไงครับ มันหดหัว หดขากลับเข้าไปในกระดองของมันใช่ไหม จิตเราตอนหลับสนิทก็เหมือนกันครับ มันถอนความสนใจจากโลกภายนอกทั้งหมด ไม่สนใจเสียงกรนของคนข้างๆ ไม่สนใจความมืดความสว่าง มันทิ้งทุกอย่างแล้ว ดิ่งลงสู่กระดอง หรือฐานที่ตั้งเดิมของมันที่อยู่ลึกสุดใจ สงบนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่ไปไหน ไม่ปรุงแต่ง ไม่รับรู้เรื่องราวดีชั่ว ช่วงเวลานี้แหละครับ คือช่วงเวลาทองของการชาร์จแบตเตอรี่ชีวิต สังเกตไหมครับ คืนไหนที่เราหลับลึกแบบไม่ฝันเลย ตื่นมาเราจะสดชื่นมาก กระปรี้กระเปร่า สมองแล่น เหมือนได้เกิดใหม่ แต่คืนไหนฝันเยอะ ต่อให้นอนสิบชั่วโมง ตื่นมาก็ยังเพลีย เพราะจิตมันไม่ได้กลับบ้าน มันมัวแต่ไปวิ่งเล่นอยู่นอกบ้านนั่นเองครับ ดังนั้นที่เราถามกันว่า หลับแล้วจิตไปไหนคำตอบคือ ถ้าหลับดี หลับมีคุณภาพ จิตมันไม่ได้ไปไหนครับ มันแค่วางงาน แล้วกลับมาพักผ่อนอยู่ในตัวรู้เดิมแท้ๆของมัน เพื่อสะสมพลังงานไว้ใช้ในวันรุ่งขึ้นต่างหากครับ แต่ปัญหาก็คือ แล้วทำยังไงเราถึงจะพาจิตกลับบ้านได้ทุกคืนล่ะครับ ทำไมบางคืนมันยอมกลับดีๆ แต่บางคืนมันดื้อด้าน วิ่งเตลิดเปิดเปิงไปฝันร้ายจนกู่ไม่กลับ คำตอบอยู่ที่สิ่งสิ่งหนึ่งครับ สิ่งนี้สำคัญมาก เปรียบเสมือนยามเฝ้าประตูบ้าน ถ้าขาดยามคนนี้ไป บ้านเราโดนขโมยขึ้นแน่นอน สิ่งนั้นก็คือสติครับ ท่านลองสังเกตตัวเองดูนะ คืนไหนที่เรานอนแบบทิ้งตัว คือหัวถึงหมอนปุ๊บ ปล่อยใจลอยตามความคิดปั๊บ คิดเรื่องนั้นที เรื่องนี้ทีจนผล็อยหลับไป แบบนี้เขาเรียกว่า หลับด้วยความหลง หรือหลับแบบขาดสติ พอขาดยามเฝ้าประตู ความคิดฟุ้งซ่าน กิเลส ความกังวล มันก็สวมรอยแอบตามจิตเราเข้าไปในความฝัน พาไปตกเหวบ้าง พาไปวิ่งหนีผีบ้าง แต่ถ้าเราหลับด้วยสติ มันจะเป็นคนละเรื่องกันเลยครับ การหลับด้วยสติ คือการที่เราตามดูความรู้สึกตัวจนวินาทีสุดท้ายก่อนจะวูบหลับ เหมือนเราค่อยๆ ปิดไฟทีละดวง ปิดประตูทีละบาน ล็อกกลอนลงดานอย่างแน่นหนา จิตมันจะรู้ตัวว่า อ๋อ หมดเวลาทำงานแล้วนะ แล้วสติจะทำหน้าที่เหมือนพี่เลี้ยง จูงมือจิตพาเดินลงสู่ภวังค์หรือพากลับบ้านอย่างปลอดภัย ท่านเคยฝึกไหมครับ นอนตะแคงขวา วางมือ วางเท้าให้สบาย แล้วเอาใจไปจับที่ลมหายใจเข้าออก หรือจับที่ความรู้สึกของร่างกายที่สัมผัสที่นอน บริกรรมพุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เพื่อให้หลับนะ แต่เพื่อให้ตื่นอยู่ภายใน พอร่างกายมันหนักอึ้ง หนังตามันปิดลง แต่ใจข้างในมันยังสว่างโพลงอยู่ มันจะเห็นเลยว่าความคิดค่อยๆ จางลง จางลง แล้วจิตมันจะวูบลงสู่ความสงบแบบนุ่มนวล เหมือนใบไม้ร่วงลงสู่พื้นดิน ไม่ใช่การสะดุดล้มหัวทิ่ม ถ้าทำแบบนี้ได้ แม้ร่างกายจะหลับ แต่จิตที่มีสติคุ้มกันอยู่ จะไม่ปรุงแต่งไปในทางร้าย หรือถ้าจะฝันก็จะฝันในเรื่องที่เป็นมงคล เรื่องที่เป็นกุศล หรือถ้ามีอะไรมารบกวน สติมันจะปลุกเราให้ตื่นขึ้นมาทันที โดยไม่ปล่อยให้เราจมอยู่กับฝันร้าย นี่แหละครับ คืออานุภาพของการมียามเฝ้าใจที่ดี ท่านผู้ฟังครับ ถ้าเราเพียรฝึกพาจิตกลับบ้าน ฝึกวางยามเฝ้าประตูใจไว้แบบนี้ทุกคืนทุกคืน ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ใช่แค่เรื่องนอนหลับฝันดีนะครับ แต่มันคือกำไรชีวิตมหาศาลที่เงินทองก็ซื้อไม่ได้ ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าตื่นเช้ามาด้วยใจที่มันอิ่ม เหมือนแบตเตอรี่ที่ชาร์จมาเต็มร้อย ไม่มีความขุ่นมัวจากฝันร้ายตกค้าง สมองมันจะโล่งขนาดไหน หน้าตามันจะผ่องใสขนาดไหน พอใจเราดี อารมณ์เราดี เราก็จะพูดจากับลูกเมียดี จะทำงานด้วยสติปัญญา ปัญหาที่เคยว่ายาก มันก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย เพราะเรามีขุมพลังสำรองเตรียมไว้พร้อมแล้ว การนอนหลับที่มีคุณภาพ มันคือรากฐานของชีวิตที่ดีในวันรุ่งขึ้นครับ คนโบราณท่านถึงเปรียบเปรยไว้ว่า การนอนหลับคือน้องๆของความตาย เพราะตอนหลับกับตอนตายมันมีสภาพคล้ายกัน คือเอาอะไรไปไม่ได้ และไม่รู้ตัว แต่ต่างกันตรงที่นอนหลับแล้วยังมีโอกาสตื่นมาแก้ตัวใหม่ ดังนั้น การฝึกจิตก่อนนอนก็เหมือนการซ้อมสอบไล่ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต ถ้าทุกคืนเราฝึกวางภาระ ฝึกให้อภัย ฝึกจับลมหายใจจนจิตสงบก่อนหลับได้คล่องแคล่ว วันไหนที่ถึงเวลาต้องจากโลกนี้ไปจริงๆ เราก็จะไม่ทุรนทุราย เราก็จะไปดี ไปสู่สุคติ เพราะเราซ้อมทางเดินนี้จนชินแล้ว เราคุ้นเคยกับความสงบแล้ว จิตมันก็จะไม่หลงทางไปในที่มืดที่น่ากลัว เห็นไหมครับว่าคำตอบของคำถามที่ว่า หลับแล้วจิตไปสู่ที่ใด มันไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา หรืออยู่ที่เทวดาฟ้าดินที่ไหน แต่มันอยู่ที่กรรม หรือการกระทำของเราในขณะนี้นี่เอง ถ้าเราฝึกจิตให้คุ้นเคยกับความดี คุ้นเคยกับสติ จิตมันก็จะไปสู่ที่ชอบที่ชอบ คือความสงบเย็น แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลย ให้จิตคุ้นเคยกับความโกรธ ความโลภ มันก็จะพาเราไปสู่ที่ที่ร้อนรุ่ม มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับท่านผู้ฟัง สรุปความกันสั้นๆ ง่ายๆ ให้จำขึ้นใจ เมื่อหลับแล้วจิตไม่ได้หนีไปไหน แต่มันจะวนเวียนอยู่กับความคุ้นเคยของเรา ถ้าเราสะสมเรื่องร้อน มันก็ร้อน ถ้าเราสะสมเรื่องเย็น มันก็เย็น ถ้าเราขาดสติ มันก็เตลิดเปิดเปิงไปตามยถากรรม แต่ถ้าเรามีสติ มันก็จะพักผ่อนอย่างปลอดภัยในบ้านที่แท้จริง คืนนี้ก่อนจะล้มตัวลงนอน อย่าลืมนะครับ ทิ้งขยะในใจออกให้หมด ให้อภัยทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต กราบพระไหว้พระ สวดมนต์บทสั้นๆ อย่างคาถายันทุน หรือจะแค่พุทโธ พุทโธก็ได้ แล้วตั้งสติประคองจิตให้หลับไปพร้อมกับความรู้สึกตัว อย่าปล่อยให้ค่ำคืนผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ เปลี่ยนเวลานอนให้เป็นเวลาปฏิบัติธรรม แล้วท่านจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล มันอยู่ที่ปลายจมูกและที่กลางใจของเรานี่เอง ท้ายที่สุดนี้ กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ให้เป็นผู้ที่มีความสุขในการหลับ และมีความเบิกบานในการตื่น ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนแห่งการพักผ่อนที่แท้จริง ปราศจากฝันร้าย ปราศจากภยันตรายทั้งปวง หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา สุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใส เป็นผู้ตื่น รู้ เบิกบาน ตลอดไปทุกท่านทุกคนเทอญ สวัสดีครับ